สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมา ลบตัวโฆษณาของแอปเช็คความเร็วเน็ตครับ ชื่อแอปว่า Speedtest นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมก็จะอธิบายให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะ เข้ามาที่ App Speedtest นะฮะ รอสักครู่นะฮะ แอปนี้มันก็จะเป็นแอปเช็คความเร็วเน็ตนั่นแหละครับแต่ท่านที่เช็คเน็ตในมือถือน่าจะรู้จักแอปนี้ดีนะฮะว่ามันเป็นแอปอะไรยังไงนะฮะ เราก็เริ่มทดสอบก่อนนะฮะ อันดับแรก ครับรอโหลด นี่ฮะ จะสังเกตว่ามันจะมีตัวโฆษณาของเขาขึ้นมาว่า เป็นตัวโฆษณาแบบ มันอาจจะใช้เน็ตไปด้วยในตัวมันอาจจะดึงเน็ตเราไปนิดนึง หรือทำให้เกิดความน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาแจกแอปที่สามารถตัดตัวโฆษณาได้นะฮะ ก่อนอื่นเลยฮะ ผมก็จะเอาลิงก์ดาวน์โหลดของแอปนี้นะฮะ ที่เป็นแอปที่ตัดตัวโฆษณาไว้ใต้ลิงก์นี้นะฮะ ก็ให้ทุกท่านเข้าไปดาวน์โหลดลงมา ไฟล์มันจะเป็นไฟล์ APK นะฮะ แล้วก็ติดตั้ง ก็ลองเข้าไปใช้ดูนะฮะ แล้วตัวโฆษณามันจะหายไปนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ หลังจากที่ท่านคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ ก็จะเข้ามาหน้าเว็บนี้นะฮะ ก็จะเป็นเว็บดาวน์โหลดนะฮะ เรากดที่ดาวน์โหลด now นะฮะ หญิงไทยอะไรไม่รู้ กดที่ดาวน์โหลด now นะฮะ ระวังโฆษณาที่มันจะเด้งขึ้นนะ มันก็บอกว่าไฟล์นี้อาจจะอันตราย แต่เราไม่สนใจนะฮะ กดตกลงไป <laughs> ดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ แอปนี้มันแอปอะไรวะ หญิงไทยสลับอะไรไม่รู้ รอการดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ ระหว่างดาวน์โหลดผมก็จะอธิบายใหม่นะฮะ คือ แอปนี้มันเป็นแอปที่ลบตัวโฆษณาไปนะฮะ ซึ่งการที่มันมีโฆษณาขึ้นมา แน่นอนว่ามันต้องดาวน์โหลดโฆษณานั้นเข้ามาหน้าแอปหน้าโทรศัพท์ของคุณ ซึ่งมันจะต้องใช้เน็ตอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา จะแบบลบตัวโฆษณาไปมันมี2ทางเลือกนะ ก็จะไปใช้ตัวที่เป็นตัวแคสหรือตัวที่ลบออกไปเอง หรือเราจะสนับสนุนผู้พัฒนาของเขาเอง คือการบริจาคเงินไป เราก็จะได้เวอร์ชั่นในการลบออกมานะฮะ ซึ่งใครเอาไปให้แบบคนอื่นดาวน์โหลดที่ไหนอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมใส่เครดิตของคนแบบทำด้วยนะฮะ เขาชื่อว่า BB2018 นะฮะ รอสักครู่ครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ เราก็จะได้เป็นไฟล์ Speedtest by BB 2018 APK มานะฮะ เราก็กดเข้าไปเพื่อติดตั้ง จากนั้นกดติดตั้งเข้าไปเลยนะฮะ เราติดตั้งสักครู่นะครับ รอระหว่างการติดตั้งนะครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งผ่านมาแล้วนะฮะ เรากดเปิดขึ้นมาเลยนะฮะ แอคเกตวิวเป็น25เลิกฮะ กดเปิดขึ้นมานะฮะ <coughs> รอสักครู่นะครับ นะฮะ นี่แอปก็ขึ้นมาแล้ว เราจะลองทดสอบดูว่ามันจะมีตัวโฆษณาเด้งขึ้นมาหรือเปล่า เริ่มการทดสอบ โอเคนะฮะ ถือว่าแอปนี้ไม่มีโฆษณาเด้งขึ้นมาแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามช anel ของผมด้วยนะครับ ผมอาจจะสอนไม่เข้าใจ ผมก็จะเอาเทคนิคที่ผมรู้ทั้งหมดนะฮะ มาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้กันนะครับ ขอบคุณครับ